ชั่วโมงนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดครับ เพราะคันนี้เป็น ไฮบริดนะฮะประหยัดน้ำมันและขับดี Toyota Corolla Cross 1.8 GR Sport ปี 22 ครับ คันนี้เนี่ยรถใหม่ๆ ใกล้ป้ายแดงมากนะครับ วิ่งแค่ 40,000 โล มือเดียวป้ายแดง แล้วมาด้วยสีดำหล่อๆ ตัว GR Sport นี่คุ้มนะ เป็นรุ่นที่ป้ายแดงแพงที่สุดก็คือ1,200,000 กว่าๆแต่คุ้มนะฮะ มาดูว่าชุดแต่งมีอะไรบ้าง ด้านหน้าครับ จะดูดุดูหล่อกว่า กระจังหน้าของเขาเป็นทรง GR Sport นะครับ กันชนหน้าทรง GR Sport นะครับ ก็จะตัดด้วย silver สีเงินนะครับ โลโก้ Toyota ก็จะเป็นสีดำเป็นกระจกนะฮะ ตัวนี้มันจะมีพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ มีกล้องรอบคันนะครับ โอ้โห ไฟหน้าต่างๆ เป็น LED สวยๆ แบบนี้นะครับ บอกเลยว่า หล่อดูดีนะฮะ แล้วมาด้วยสีดำนี่ทำให้แบบโหดูสปอร์ตมากๆนะครับ ล้อก็เป็นล้อพิเศษของ GR โดยเฉพาะนะ ล้อ GR เนี่ยจะเป็นล้อ 18 นิ้ว ลายพิเศษของ GR เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับยางปี 22 ครับ ก็คือยางติดรถมาเป็นยางมิชลินนะฮะ สภาพก็อย่างที่บอกครับ วิ่งแค่ 40,000 โล ดอกยางยังเต็มนะครับ สีเนี่ยโอ้โหสวยงามมากนะครับ มีกาบซุ้มล้อตัดด้วยดำด้านๆนะฮะ นี่กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้ มีกล้องด้านข้าง มี blind spot มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ด้านข้างครับ ให้ดูมิติก่อนเป็น SUV 5 ประตูนะฮะ มีชุดแต่ง GR Sport ก็คือนี่ ตัดด้วย silver สีเงินนะฮะ มีกันสาด4ประตู ราวหลังคาสีดำครับ นี่คือชุดแต่ง GR นะ จะเน้นแบบตัดด้วยดำนะฮะ มีคิ้วโครเมียมตรงนี้นิดนึง เขียนว่า Corolla Cross นะครับ โอ้โห GR ยังมีอีก ไฟท้ายพิเศษของ GR ก็จะเป็นโคมใสรมดำเฉพาะของ GR Sport โดยเฉพาะเลยนะฮะ โอ้โห โลโก้ของเขาจะเน้นดำนะ ปกติจะเป็นแซมด้วยสีฟ้าใช่ไหมไฮบริด แต่คันนี้จะเน้นแบบดำดุ กันชนท้ายครับ ตัดด้วย silver สีเงินเหมือนกันนะครับ เป็นชุดแต่งของ GR ทั้งหมด มีโลโก้สปอร์ต GR Sport ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไฮบริดนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota 60 ปีด้วยนะ สวยๆแบบนี้เลย ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่ มีระบบ kick sensor นะ บางทีถือมาไม่มีมือเนี่ย ก็เอาเท้าเตะได้นะครับ เปิดได้เหมือนกัน นี่ เป็นรถอเนกประสงค์กว้างนะฮะ พับเบาะราบได้นะครับ มีแผงบังของนะครับทำให้เรียบร้อยมากขึ้นนะครับ มีถาดของ Corolla Cross ตรงรุ่น เปิดขึ้นมานี่ดูดิยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะ รถมือเดียว 40,000 โล ข้างล่างเป็นชุดปะลมยางชุดแม่แรงต่างๆนะครับ ตรงนี้ เป็นกันรอยนะครับ เป็น scuff plate นะครับ สวยๆแต่งมานะครับ และอย่างที่ผมบอกฮะโครงสร้างครับ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะฮะนี่คุณดูตะเข็บนะครับ เนี่ยคุณดูดิเดิมนะฮะไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ ผมกล้ารับประกันนะฮะเดี๋ยวให้บริษัท inspection มาตรวจให้นะฮะนี่ สวยๆแบบนี้นะครับ เวลาปิดฝาท้ายเราก็แค่กดปุ่ม สะดวกสบายนะครับ ในส่วนของด้านขวาโหสีดำนี้เงามากๆนะครับ เงาฉ่ำเลยนะฮะ มี Comfort Access ที่ประตูคู่หน้านะครับ นี่ แผงประตูต่างๆตัดด้วยเบาะหนังสีดำทั้งหมดนะครับ เน้นตัดด้วยดำนะฮะคอนโซลหน้าบุด้วยหนังสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีดำ high gloss นะครับ นี่ฮะที่อย่างที่บอกว่าเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดนะฮะ40,000 กว่าโลนะครับ พวงมาลัยครับ โอ้โหสภาพก็ยังใหม่ๆนะครับเดิมๆมีตัวท็อปเนี่ยมันจะมีพวกเตือนออกนอกเลนและเตือนการชนแล้วก็มี Adaptive Cruise Control ก็คือเอาไว้วิ่งตามรถข้างหน้าโดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกหรือเหยียบคันเร่งเลยนะครับก็เดี๋ยวมันจะวิ่งตามให้เองนะครับสำหรับพวงมาลัย GR เนี่ยมันจะเป็นตัดด้วยสีดำเงาอย่างนี้นะอันนี้คือพวงมาลัยเฉพาะรุ่น GR นะครับแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลทั้งหมดเนาะ ไมล์แค่ 42,000 นะ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นเข็มนิดนึงนะตรงนั้นนะครับกับด้านขวาก็เป็นเข็มนิดนึงนะครับตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับ ในส่วนของ GR เนี่ยจะได้ปุ่ม Push Start GR นะฮะ นี่ลายเฉพาะของ GR อยู่ตรงนี้ อยู่ซ้ายมือนี่เห็นไหมสวยกว่ารุ่นธรรมดานะครับและหน้าจอเหมือนกันเหมือนกับตัวท็อปก็เป็น touch screen นะฮะ ขนาดใหญ่นะครับมีบลูทูธ Apple CarPlay อะไรมีหมดนะครับ แอร์ดิจิตอลครับ สีดำ high gloss สวยๆแบบนี้นะครับ ด้านล่างมีช่องเสียบ USB ให้อีก2ช่องมี Wireless Charger นะฮะ แล้วก็นี่กุญแจ keyless นะครับ นี่ดูสินี่ แป้นเกียร์ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ นะสวยๆแบบนี้ช่องวางแก้ว2ช่องครับผมนะแล้วก็ส่วนคอนโซลหน้าตัดด้วยสีดำเงานะครับแล้วก็เป็นบุด้วยหนังนะครับดูหรูหรามากๆนะครับ แล้วตัวเบาะหัวหมอนสังเกตหัวหมอนจะปั๊มโลโก้ GR ครับแล้วก็บริเวณกลางเบาะเขาจะตัดด้วยสีออก silver สีเงินเงินเทาๆนะฮะตัวเบาะสวยนะครับดูเป็นเบาะหนังนะครับดูพรีเมียมมากๆกระจกมองหลังนี่ตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วยังไม่พอมีเปิดซันรูฟแบบไฟฟ้านะครับนี่ฮะหลังคาซันรูฟไฟฟ้าซึ่งนี้เราเปิดแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ โอเค มาดูเบาะคนขับกันหน่อยหัวหมอน GR เหมือนกันสภาพก็อย่างที่เห็นสวยๆแบบนี้นะครับรถมือเดียวเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับผม และ GR ได้อะไรอีกลืมบอกว่าจะมีพรมเฉพาะของ GR นะครับคือได้ถึงบอกว่าคุ้มไง GR Sport 1.2 ล้านเกือบ 1.3 ล้านแต่เขาให้มาเยอะดูสิ ด้านหลังก็นั่งสบายนะ SUV อเนกประสงค์หลังคาก็สูงๆภายในกว้างๆนะครับพับเบาะได้นะครับ เหมาะกับ ทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ พาไปดูห้องเครื่องยนต์นะครับ ต้องบอกว่าที่ผมบอกว่านิยมเนี่ยเพราะว่าไฮบริดเนี่ยประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 24-25 กิโลเมตรต่อลิตรคือประหยัดโคตรนะครับแล้วเป็นรถที่ใช้งานได้ยาวๆแบตเตอรี่รับประกัน 10 ปี ตัวรถรับประกัน 5 ปี 150,000 กิโลเมตรนะครับตัวนี้เนี่ยยังเหลือวารันตีตัวรถอีกนะครับประมาณสัก 2 ปีกว่าๆถึง 3 ปีนะครับ นี่ผมให้ดูก่อน detail เรื่องเครื่องยนต์นี่ฮะคุณดู mark ต่างๆครับยังใหม่อยู่เลยนะครับเครื่องยนต์เป็นไฮบริด นะฮะเติมน้ำมันเบนซินเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะแรงนะเห็นอย่างนี้เห็นแค่เครื่อง 1,800 แต่โคตรแรงนะครับคุณดูดิ พลาสติกต่างๆยังใหม่กิ๊บๆแบบนี้นะฮะอ่ะแล้วมาดูกันต่อในส่วนของคานหน้าครับที่ผมบอก เวลาชนหน้าเราต้องดูคานหน้าก่อนเลยว่าน็อตคานนงคานหน้าเนี่ยเรามีขยับหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะฮะรูกลมสวยไหมนะฮะสติกเกอร์อยู่ไหมนะครับ รูยังกลมสวยไม่มีการทำสีคานหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคานหน้าเนี่ยเดิม นี่นะฮะ นี่ mark ต่างๆยังอยู่ครบนะฮะนี่ขา แผงหม้อน้ำนะครับ เนี่ยถ้าเราดูเราจะดูออกเลยว่าไม่มีการชนหน้าแบบ แรงๆแน่นอนนะครับนี่ชุดเหล็กต่างๆก็ยังใหม่ๆนะฮะ นะครับก็มีแค่ ทำสีฝากระโปรงมาบ้างแต่เรารู้ได้ไงว่าฝาเดิมเพราะว่านี่มันจะมีโลโก้โตโยต้านะครับแล้วก็นี่สติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่นะครับ นี่แหละคือ วิธีการดูรถนะครับก็อย่างที่บอกว่าผมกล้ารับประกันว่าหากมีชนหนักน้ำท่วมยินดีรับซื้อคืนนะกับ Toyota Corolla Cross 1.8 GR Sport คันนี้ปี 22 เลยนะใหม่ๆนะฮะสนใจโทร 0874408888 ราคาเนี่ยผมให้พิเศษเพียง 899,000 บาทครับ